สวัสดีค่ะสาวจันพามาเก็บเห็ดนี่ เต็มตะกร้าเลยแบบท่านี่นะ ไป เนี่ย ตรงต้นไม้นี่ พาไป เก็บเห็ด ป๊าดเด็ดนะนี่นี่ นี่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  เห็ดผึ้งแดง ยังอ่อนอยู่เลยนี่ อืม อ่อนอยู่เลย นี่อ้ายขาหักซะแล้ว ขาหักแล้ว ป๊าดนี่แม่ นี่ เอาเท่าแล้วเหรอ อันไหนไม่เท่าก็เอา เอาไปลวก โอ้ย นี่ ได้แล้ว ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้ว มัวแต่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่ก็เลยไม่ได้ อัดคลิป อืม นี่ แม่ เนี่ย โอ้ยนี่ นี่หักแล้วเอ้ย ดึงไม่เป็นเนาะ อืม อันนี้เป็นกระตุ่มน้อยๆอยู่เลยนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา อยู่แถวบ้านสาวจันนี่เองด้วยนี่ น่ะ อืม อืม วันนี้นอนขึ้นแล้ว ว้ายสาวจันมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย มาบ่ทัน มาบ่ทัน มาไม่ทัน อืม นี่เห็นนะ เห็นไหมนี่ ได้อยู่นี่ อันนี้อันอ่อน อันน้อยๆได้อยู่ โอ้ยยุงกัด อยู่แถวบ้านสาวจันนี่เองเด้นี่ หมู่บ้าน อืม เดินต่อ พาดนี่ เต็มตะกร้าเลย เออ เก็บเห็ดไหม อ้ายนี่ไง เห็นอีก เห็นอีก นี่ ซ้อนเอาเลย สดๆ นี่ ไปค่ะ ตรงนี้มันแก่ แก่แล้วไหมนี่ แก่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ขึ้นทุกวัน นี่ เต็มตะกร้าเลยวันนี้ เต็มตะกร้าเลยวันนี้ เอ้ย บ้านหลังนี้อุดมสมบูรณ์มาก ยุงกัด เพิ่งตื่นนอน ขนาดกลัวว่าเห็ดมันจะบานก่อนนะ มันก็ยังบาน อืม อยู่หน้าบ้านนี่อีกอันนึง อีกตุ่มนึงเอาก่อน นี่ นี่ค่ะ โอ้ย จะต้องไป ต้ม อ่า ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาเห็ดลงนะ แล้วก็ ลงให้ อ่า น้ำเดือดทั่วเห็ดเสร็จแล้วก็เอามาลวกกับน้ำเย็นเนาะ ตาก็มองเห็ดอยู่ด้วยนี่ ค่ะ เดี๋ยวไปต่อไปต่อค่ะ <laughs> เนี่ยก็ทางที่สาวจันพาหมาเดินออกกำลังกายนั่นแหละ อืม ทางบ้านสาวจันนี่แหละ เห็ดเต็มเลยนี่ เต็มตะกร้าเลยนี่ อืม ได้ละ ให้ ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนเส้นทางเดินสิ เดี๋ยวดูบ้านหลังนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนเส้นทางเดิน แต่เห็ดนี้กินไม่ได้ได้เห็ดนี้ กินไม่ได้ บ้านหลังนี้ขาย โอ้ย งาม ติดต่อเด้อ ทุกคน บ้านหลังนี้งาม อีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ สาวจันเอาแต่เห็ดแบบนี้นะ เอาแต่เห็ดผึ้งนี่นะ อืม เอาแต่เห็ดผึ้งนี้ แต่เห็ดแบบนี้ไม่เอาค่ะ เห็ดแบบนี้ไม่เอา ไม่กล้ากินไหม ลองดมดิ ดมก็โอเคนะ แต่ไม่กล้ากินเหมือนเห็ดดิน ป๊าด อันนี้บ่ทันมัน ไม่ทันเขา เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน ได้แล้ว โอ้ย ได้แล้วตัวหนึ่ง อืม ใส่อีกบ่เนี่ย โอ้ย อยู่หน้าบ้านเพื่อนฝูงกันนี่แหละจ้า ได้ละ ได้ละ นี่ค่ะ เป็นกระปุ่มกระปุ่ม นี่กระปุ่มกระปุ่ม อือฮึ โอเคค่ะ ไปเดินต่อ เห็นอีกดอกนึงแล้วพี่น้อง นี่ดอกงามค่ะ ดอกงามงามงาม ดอกงามมันโอ้ย แมงกิน โอ้ย แมงกินสีเหลืองคักบาดนี่ สีเหลืองคักค่ะ เบิ่งอีกก่อน หาเบิ่งอีกก่อน ใกล้ถึงบ้านเจ้าของแล้วล่ะ นี่ได้อีก อีกได้อีกอันหนึ่ง วางไว้ก่อน ได้อีกอันหนึ่ง ว้าย อันนี้ ขาใหญ่คัก ขาใหญ่คัก อันนี้ ใหญ่คัก ขา สุดยอดเลย บ้านหลังเนี้ยเป็นสีเหลือง บ้าน เพราะว่าบ้านเขาเป็นหลังสีเหลืองเนาะ เห็ดก็ออกมาสีเหลือง เออ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อค่ะ เนี่ยบ้านสาวจันทร์กำลังพุ่น <laughs> หลังรถขาวๆจอดหน้าบ้านพุ่นค่ะ เดินรอบนะหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง เออ ให้เบิ่งก่อน เออ อ่าแม่นผู้ใดจุดธูป <laughs> บ่แม่นธูปดอกเนาะ อะหยังบุ เอ้ย อืม ย่างหลายก็สิบ่ไหวเลยพี่น้องเวียนหัว เพิ่งฉีดยา เวียนหัวค่ะ อืม ได้สองดอกแม่เห็นบ่ ได้สองดอกปกติบ้านหลังนี้มันจะขึ้นเด้ บ้านหลังนี้เห็ดมันขึ้นนะ อืม ดูสิ ว่ามันขึ้นอีกไหม บ้านหลังนี้ ขึ้นไหม เออ โอ้ยได้อีกแล้วดอกหนึ่ง อ๋อไม่ใช่นะเนี่ย <laughs> ลูกอะไรไม่รู้ ไม่ใช่เห็ดโอ้ย ไม่ใช่เห็ด เป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเป็นหมากไอ้พีช <laughs> ที่ว่าเป็นเห็ดเฮ้ย ว่าได้ ดูดีๆบ้านหลังนี้ก็จะมีเห็ดบ้านหลังนี้ดูดีๆหรือ โอ้ยพี่หาสู่ <laughs> ได้อีกไหม บ้านหลังนี้จะให้อีกไหมเห็ด พอ เข้าบ้านเจ้าของบ้านนี่ บ้านสาวจันทร์กำลังนี่แหละ หลังนี้นี่หลังงามๆนี่ มาดูบ้านข้างบ้านนี่ดิ บ้านใบไม้เต็มเลย ใบไม้เต็มเลยบ้านนี้ ดูดิ โอ้ยได้อีหลี ได้อีหลีเกิดขึ้นข้างโอ่งนี่ ป๊าด เออ มันเห็ดอะไรล่ะเนี่ย ห่วย คือดึงออกโอ้ยบ่ได้ซ้ำ โอ้ย เกิดขึ้นข้าง ข้างโอ่งเสยแหม อืม ฮักเสย เฮ้ยบ่ได้ซ้ำ ปกติบ้านหลังนี้จะเยอะมากเลยเห็ด อืม เขาเห็นสาวจันถือตะกร้าแบบนี้เขาก็รู้แล้วแหละว่าสาวจันมาเอาเห็ด เปิดเห็ดนอน เอาบ่ได้หักเสย หักเสย ปีนี้เห็ดบ้านสาวจันคือบ่ขึ้นว่ะ ฮะ ขึ้นให้แน่ถ้าขึ้นนี่เต็มอะยะเลยแหละเนี่ยถ้าขึ้นนี่เต็มอะยะนี่เลยล่ะ ถ้าขึ้นนี่แม่ โอ้ย มีแต่เห็ดหยังบุนี่ เห็ดหยังบุนี่ บ่กล้ากินเห็ดนี่นะ ไม่กล้ากินเห็ดอันนี้นะ นี่ เฮ้ยบ่ได้กินละปีนี้ละเห็ดหน้าบ้านสาวจันนี่บ่ได้กินคักจักเห็ดอิหยังบุคล้ายๆเห็ดปวกนะไม่รู้เห็ดอะไรบุ อ่ะ มันน่าจะให้สาวจันได้บ้างเนาะ สาวจันเอาเชื้อมาหว่านอยู่เด้แถวนี้น่ะเนี่ยมันก็ขึ้นเห็ดอะไรไม่รู้น่ะตะปุ่มตะป่ำ เนี่ยมันน่าจะกินได้นะเห็ดคล้ายๆเห็ดดินนี่แหม นะพี่น้องมันคือเห็ดดินนะบ่แน่ มันแมนบ่เนี่ยมันขึ้นเต็มเลยนี่เห็นบ่ เออ เอ้ย บ่ได้เห็ดเพิงแล้วปีนี้บ้านสาวจัน โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ละ บ่เห็นอีหลี เอ้า ตัวนี้ ตัวนี้แก่หวะ โอ้ แก่แล้ว แก่แล้วพี่น้อง อืม อันนี้เด้ โอ้ นี่บ่แก่ แต่เหี่ยว อันนี้ก็เหี่ยว โอ้ย เหี่ยวคักแท้เนาะ เหี่ยว แต่โอเค ไปโดนน้ำก็จะตื่นขึ้นเองแหละ <laughs> เห็ดผึ้งลายอันนี้นะ เพราะหัวมันลาย ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อค่ะ ทีนี้ก็มาตัดขาเห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ด นี่ มาตัดขาเห็ดเขาเนี่ย มาตัดซอยกัน <laughs> ค่ะ เนาะ อืม โอ้ยพี่ เมื่อย ย่างจะมาเป็นหอบ <laughs> ย่างจะมาเป็นหอบ ตัดขาเห็ดแล้วก็ลวกนะ ตัด ตัดขาเห็ดแล้วก็ล้างแล้วก็ลวก อืม ล้างเสร็จแล้วก็ลวก ลวกเสร็จก็ อ่า เขาเรียกว่าน็อกน้ำเย็น น็อกในน้ำเย็น อืม น็อกในน้ำเย็นเลย ปลาอันนี้ขาใหญ่ค่ะ อันนี้นะ น็อกในน้ำเย็นเลย ได้กินทุกปี ปีเนี้ยหน้าบ้านสาวจันน่ะไม่ออกนะพี่น้อง บ่ออกแม่ ปีนี้บ่ออก ก็เลยบ่ได้ดีใจ อืม เห็ดผึ้งเป็นเห็ดธรรมชาตินะ อืม กินแล้วก็แข็งแรง เป็นยาถ่ายได้ดีที่สุด นี่แหละ ก็คือไม่เราก็ไม่ต้องไปกินยาถ่าย เราก็กินแกงเห็ดนี่แหละ ว่าแล้วสาวจันกัดลวกเสร็จสาวจันก็สิแกงหม้อหนึ่ง อืม แกงไปหม้อหนึ่ง เป็นเห็ดธรรมชาติ เกิดขึ้นธรรมชาติ เออ ถามว่าเบื่อบ่ บ่เบื่อจ้ะ สาวจันกินทุกปี อืม กินทุกปีจ้ะ อืม หนอนอยู่ในเห็ดในสาวจันก็แกง แกงกินหนอนนี่ด้วยแหละ <laughs> รถด่วนยังกินใช่ไหมหนอนทำไมจะกินไม่ได้ใช่ไหม อืม มันดีค่ะ สนุกดี อืม สนุกดี ม่วนดีค่ะ เก็บเห็ด ยิ่งเห็ดปวกเนี่ยนะ ยิ่งแซ่บเนาะ เห็ดปวกเนาะ บ้านอันนี้ สุดยอดเลย บ้านหลังนี้ จำได้ทุก ทุกอันว่าเกิดขึ้นอยู่บ้านหลังใด <laughs> สุดยอดจริงๆ นี่บ้านเดียวได้นี่ อันหลังคาแดงๆเนี่ย เห็ดหลังคาแดงๆนี่บ้านเดียวได้เห็ดผึ้งแดงเนี่ย อืม ได้บ้านเดียว เพราะว่าบ้านหลังนั้นน่ะ เขาประกาศขายเนาะ ฉันก็เลยได้วนเวียนอยู่ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเห็ดเนาะ แต่พันธุ์ของมันเนาะ พันธุ์เหลืองน่ะ พันธุ์เห็ดผึ้งเหลืองน่ะ มันก็ขาใหญ่หน่อย อืม พันธุ์เห็ดผึ้งเหลืองน่ะเนาะ โอ้ย ยุงกัด อันนี้คือเถาแท้ โอ้ย เถาก็สร้างมันดอกเห็ดมันอืด <laughs> เฒ่าก็สร้างมันดอกเห็ดมันอึดพี่น้อง เนี่ยดู เก็บเก็บเห็ดก็มันไป เมื่อนี้วันหยุดสาวจันบ่ได้ไปนั่นบ่ได้ไปเฮ็ดพิซซ่าบ่ได้ไปขายพิซซ่า นี่นะเนี่ยสาวจันชอบกินแบบเห็ดเป็นกระดุมกระดุมจังซี่นะ อืม บ่มีไผเก็บได้นอกจากสาวจันมาเก็บผู้เดียวเด้บ้านหลังนี้ แถวเนี้ยอืมมีพี่บ่าผู้เดียวเนี่ยแหละเก็บ <laughs> มีความสุขไปค่ะ เขาเห็นเราพาหมาเดินตลอดนั่นแหละ อ้าวเห็ดผาฟ้าแฝดแหมเห็ดฟ้าแฝดแหม ขนาดเห็ดก็ยังมีฝาแฝดเนาะ เนี่ยค่ะ ทุกคน อืม โอเคเนาะสาวจันก็จะ พอแค่นี้แล้วก็ สิเฮ็ดให้เสร็จนะ จะทำให้เสร็จหน่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวจันนำในเด้อจ้า ว้าย อันนี้แหม นี่แหม อืม เจอกันใหม่ค่ะ เจอกันใหม่